สวัสดีครับพวกผมมาจากคณะ วิทยาศาสตร์นะครับ อยู่สาขา IT นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าตึก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำสาขา IT ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในอาคารกันนะครับ ไปกันเลยครับ
โดยเมื่อเราเดินเข้ามาในตึกของคณะแล้วก็จะเห็นโลโก้ของคณะและป้ายอย่างชัดเจนนะครับ อีกทั้งยังมีสำนักงานคณบดีที่สามารถจะสอบถามเรื่องเอกสารและประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆ ได้อย่างสะดวกอีกด้วย ส่วนต่อมาในส่วนของห้องเลคเชอร์นะครับที่เด็ก IT เรียนกันในเรื่องของวิชาที่เป็นทฤษฎีหรือวิชาทดลองที่ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับ ส่วนของวิชาที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ ทางมหาวิทยาลัยก็จะได้มีการจัดเตรียมห้องแลบคอมพิวเตอร์ไว้สำหรับให้นักศึกษาเรียนรู้อย่างครบครัน บรรยากาศภายในห้องก็มีความสนุกสนานเป็นกันเอง สุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว IT ก็อย่ารอช้าครับ รีบเข้ามาเลย
ภูมิสปิริตพร้อม ภูมิสปิริตพร้อม ภูมิสปิริตพร้อม